กระต่าย พรรณนิภาร่ายยาวทุกความรู้สึก รับเลิกครูไพบูลย์ แสงเดือนแล้ว เรียกว่ามีข่าวลือมาสักพักแล้ว หลังลือว่ากระต่าย พรรณนิภากับสามีครูไพบูลย์ แสงเดือน เตียงหักเลิกรากันไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งในเรื่องนี้เพิ่งมีความชัดเจนจากทั้งสองว่าข่าวลือที่ออกมาก่อนหน้านี้เป็นความจริง โดยทางฝั่งของกระต่าย พรรณนิภาได้ตัดสินใจโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัว โดยยอมรับว่าตอนนี้ได้ตัดสินใจแยกทางกับครูไพบูลย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นพ่อกับแม่ของลูก กระต่ายขออนุญาตใช้พื้นที่ส่วนตัวของกระต่าย ชี้แจงเรื่องของกระต่ายและอาจารย์ไพบูลย์นะคะ ตอนนี้กระต่ายและอาจารย์ไพบูลย์เราได้ตัดสินใจแยกทางกัน เราได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นแค่พ่อและแม่ของลูกค่ะ เราพยายามปรับเปลี่ยนและแก้ไขความบกพร่องซึ่งกันและกันมาโดยตลอด เราสองคนจึงได้พูดคุยตกลงกัน มีความคิดเห็นที่ตรงกัน และได้ทบทวนมาอย่างดีแล้ว และต่อจากนี้หนูจะขอสร้างสรรค์ผลงานเพลงต่อไป และขอทำหน้าที่แม่ให้เต็มที่ ขอบพระคุณมากๆค่ะ